สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง เบอร์9ครับผม เป็น อีกแถวหนึ่งครับที่ ขุด เหง้ามาปลูกเลย นี่ครับ แถวนี้ปลูกเบอร์9ล้วนๆครับ หญ้าก็รกหน่อยครับเพราะว่า หน้าฝน มันเป็นหญ้า ที่ขึ้นตาม ท้องนาปกติครับไม่ใช่หญ้าคาก็ปล่อยไว้ ยาวก็ค่อย ตัดทีเดียว นะครับ ไผ่บงหวานเบอร์9ก็ ติดง่ายนะครับเบอร์9ปลูกห่างกันประมาณ4เมตร3เมตรกว่า4เมตรครับ กะระยะเอาผมไม่ได้วัดเป๊ะๆครับ นี่ครับขุดเงา มาชำแรกๆเหมือนจะไม่ติดนะครับแต่ว่าก็มันมีน้ำอยู่ใกล้ก็ตักสาดตักสาดเลย ก็ติด ครับ ต้นจะไม่ค่อยสวยครับเพราะว่า กอแม่ก็ ไม่ได้บำรุงอะไรเลย นี่ครับแตก ดีครับ มีหน่อเล็กๆขึ้นมานะครับมัน ดินทรายด้วยครับน่าจะชอบ ดินทรายดินที่นาครับยกล่องขึ้นมา วันนี้บรรยากาศดีตอนเช้าก็เลย อัปเดตนิดนึงครับ มีตายเหมือนกันครับ นี่ตรงนี้ จุดครับแถวหนึ่ง10ต้นพอดีครับระยะ ห่าง4เมตร10ต้น นะครับแล้วอีกแถวก็ ตรงนี้เป็นเบอร์2ครับ เบอร์รวม เบอร์2มั่ง3มั่ง รวมเบอร์9ด้วยครับ นะครับปลูก มีหน่อขึ้นมาครับหน้าฝน ภาพนี้ถ่าย ไม่ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วครับ เป็น บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ไม่ใช่บงหวานเมืองเลยนะครับเป็นบงหวานเพชรน้ำผึ้ง นี่ครับ พาอัปเดตรับชมครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย อะไรเลยนะครับยัง เอาแค่ฟางมาคุมเฉยๆ เดี๋ยวรอบหน้าจะอัปเดตพร้อมใส่ปุ๋ยแล้วก็ จะ เอาหญ้าออกด้วยครับ ครับอัปเดตให้ รับชมนะครับ ครับขอบคุณครับประมาณนี้แหละครับ ยังก็
โทรหาเจ๊ออกมาเนี่ย
เจบ่รับเลยวะ
ใช่เจ๊ไปกับกี้ผมไม่รับสาย